ครับยี่สิบสี่นี้หลวงตา เดินออกมาแล้ว เดินออกมาแล้ว
ถอดหมวกด้วยนะพี่นะตอนหลวงตาท่านเดินออกมา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวธรรมทุกท่านนะครับ หน้าหาย ตาเป็นอะไรครอบครัวพี่น้องจาก
ผมไลฟ์สดอยู่ครับ
สาธุสาธุครับ ก็มีพี่ๆมาถวายกฎนะครับ
ถวายใช่ไหมครับ ไม่ถวาย
ให้จับจับให้เฉยๆครับหลวงตา ให้หลวงตาจับให้ครับท่านจะเอากลับบ้าน สาธุครับ สาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั่วไทยนิวทุกทุกท่านนะครับ สาธุครับ ลอตเตอรี่นี่หวยไหมครับ สาธุครับสาธุ ยกน้ำครับยกน้ำรอเลยนะครับยกน้ำรอถวายเลยนะครับ ยกรอถวายเลยครับยกของรอถวายเลยนะครับ เอาเอาหมวกออกด้วยครับ
ยกไม่ได้ซ้อนเลยครับจับมือไว้นะครับ
เอาหมวกออกก่อนผ้าผ้าออกก่อนครับที่หัว เอาหมวกออกให้เด็กด้วยนะครับ เอากระเป๋าออกครับกระเป๋าออกครับกระเป๋าออกกระเป๋าเก็บเลยครับกระเป๋าตังเก็บผ้าเก็บก่อนเลยครับผ้าเก็บก่อนนะครับผ้าเก็บเลย ไปนั่งต่อแถวหน้านู้นเลยครับ ไปสอน ยกครับยกของครับยกของ
แต่กันท้ายหมดแกไม่ได้เดิน
ใช่ครับใช่ ยกครับยกครับ
ผู้หญิงถอยนะครับผู้หญิงถอยนะครับ
คุณผู้หญิงหลบหน่อยนะครับ
เว้นระยะนะครับเว้นระยะครับยกน้ำขึ้นด้วยยกน้ำขึ้นด้วยครับ
ยกครับยกของนะครับยกของนะครับ
รอด้วยนะช่วยกดน้ำ
ยกครับยก
จับซองครับแม่จับไว้จับไว้ครับจับไว้
ยกน้ำขึ้นด้วยครับยกน้ำขึ้นด้วย
ผู้หญิงถอยนะครับผู้หญิงถอยนะครับถอยถอยนะครับถอยนะครับ ผู้หญิงอย่าอยู่ใกล้หลวงตามากเกินไปนะครับ
หลบหน่อยลูกหลบหน่อยครับหลบหน่อยนะครับ จับครับจับน้ำครับจับน้ำจับยกจับรวมกันเลยครับจับเทินกันเลยซ้อนกันเลยครับสาธุครับ ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นถวายครับแพ็คนี้ครับ